โดนโดนเทื่อจั่งสิได้กินเทื่อหนึ่งจ้าเมนูนี้มื้อนี้พากันทะเลถังจ้ะทุกคนเฮ็ดหม้อใหญ่ๆแบบถังแตกไปเลยเนาะจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ด บ่ค่อยได้พากันเฮ็ดดอกค่ะเมนูนี้เพราะว่าหยังว่าติเพราะว่ามันแพงนี่แหละหญิงอีกอย่างอาหารทะเล
ต้องไปหาแหล่ง
ที่มันสดๆเนาะจ้ะก็ค่อนข้างสิอยู่ไกลมื้อนี้พากันขับรถไปพู้นหญิงตลาดปากน้ำจ้ะทุกคนไกลไกลเด้อจากหม้องชุมสันอยู่นี่เพราะว่าลำพังสิอาศัยไปตลาดคลองเตยก็น่าจะบ่สดเท่านี้เนาะค่ะก็เลยพากันพู้นขับรถไปตลาดปากน้ำเนาะค่ะกว่าสิฮอดตลาดปากน้ำก็บ่ลากจากใจเยอะเอ้อขับรถไปหากินก๋วยเตี๋ยวหม้องนั่นไปหาแวะซื้อของหม้องนี้ได้ฮอดปลากงปลากัดไอ้ชัยเหวงผู้ใดอยากรู้ว่าไอ้ชัยเหวงไปซื้อปลากัดอยู่ร้านใดก็พากันกดเข้าไปเบิ่งอยู่ช่องน้องสาวเด้อค่ะชื่อช่องว่ามาจ้ามาจ้าเมนูวันนี้เนาะค่ะเป็นช่องของทีมงานกินนัวครัวบ้านๆของเฮานี่แหละมื้อนี้จัดอาหารทะเลแบบจุกๆเลยเด้อจ้าหลังจากห่างหายวงการไปก็ตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นเลยหญิงชุมสันพากันท้องเสียข้าวพุ่นล่ะยังทันได้กล้ากินอาหารทะเลล็อตใหญ่ๆแบบนี้อีกจักเทื่อเลยดิหญิงเอ้ยมื้อนี้ก็จัดหนักจัดเต็มเลยจ้าได้หอยหวานได้กุ้งได้ปลาหมึกนะคะได้แมงกะพรุนแล้วก็หอยแมลงภู่ใส่เครื่องบาลากจากใจอีกอย่างเพื่อนสาวจ้าเพื่อนสาวจากแพร่กษาสิมาเล่นน้ำอยู่ห้องหญิงเลยเตรียมเมนูเด็ดเมนูใจไว้ต้อนรับเพิ่นหั้นนะดนๆเทื่อเพิ่นจังมาเด้อ
พู้น จาก ค่ะ พู้น กับ ค่ะ หญิง ที่ มือ ใส่ ก็ โดน เมนูแบบนี้กินสองคนผัวเมียก็คือสิบ่แซ่บดอกค่ะต้องกินกันหลายๆคนเนาะหญิงอีกอย่างการกินจุ่มกินซุ่มแบบนี้มันได้หารเงินกันออกเงินกันได้กินแนวกินหลากหลายอย่างด้วยงบประมาณที่เฮาจำกัดได้จ้ะทุกคนผู้ใดก็เฮ็ดช่องผู้ใดก็เฮ็ดกันเนาะจ้ะก็เลยพากันเอ้ยจัดหนักจัดเต็มแน่เนาะมื้อนี้สิมีน้ำเก๊กหอกเก๊กฮวยแน่เพื่อนมาเล่นน้ำหญิงก็เลยพากันกินแบบหญิงน้ำก็ชอบชอบนะคะกุ้งแช่น้ำปลาเนาะแต่เป็นเมนูกับแกล้มในมื้อนี้หญิงน้ำบอกว่าแปลกใจมากฉันมาหาพวกเธอวันนี้ไม่มีส้มตำเป็นไปได้ยังไงอีหลีดิหญิงฉันกับหญิงเปิ้นพากันเศร้าขายตำบักหุ่งใหม่ๆก็เลยยังเบื่อยังบักหุ่งอยู่ค่ะก็เลยบ่ได้พากันตำกับหญิงเปิ้นมื้อนี้หญิงน้ำบอกฉันแปลกใจมากแต่ตอนดึกๆมากกับพากันตำแต่ตอนนั้นฉันไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วหญิงขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะโดนๆยังได้มาปาร์ตี้กันเทื่อนึงจัดหนักจัดเต็มเนาะค่ะพากันกินน้ำเก๊กหอกเก๊กฮวยมาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องนี่แหละหญิงชีวิตวัยทำงานเนาะค่ะพากันหาวันหยุดได้ตรงกันก็ไปหาซื้อแนวอยากแนวกินมาพากันเฮ็ดกินเนาะหญิง
ค่ะ กิน คลิป ก็ ยิง ยิง ฉัน ตำ กะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้กินข้าวปุ้นให้พี่น้องเบิ่งก็ยังขายคือเก่าเด้อค่ะเส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆของเฮาสำหรับลูกเพจคนใดสนใจอยากสั่งซื้อนะคะทักข้อความเพจหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยเนาะจ๊ะ
ยังจัดส่งเหมือนเดิมนะคะโปรโมชั่นก็มีเหมือนเดิมค่ะซื้อสี่ห่อแถมหนึ่งห่อซื้อแปดห่อแถมสองห่อซื้อครบสามร้อยแถมสามห่อแล้วก็จัดส่งฟรีนะคะว่าทางเพจทางร้านไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะทุกคนระหว่างที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ช่วงสนทนาพาเพลินเว้าพื้นเว้าขวัญตัวสันไปที่นี่หญิงดนๆเธอจังไดมาเจอก็อัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองหญิงนำว่าฉันมาเพื่อจุดประสงค์นี้แหละเธอสันเนาะ
ซื้อ แต่ กัน
โพดโพหมองโมหมักแตงนี่แหละเนาะพี่น้องไปเหตุการณ์ก็ได้เหตุแต่งานบ่มีปากมีเสียงหยังนำเขาพอมาเจอหมู่เจอพวก
อัน ก็เว้านัวหัวม่วนพูดคุยสนทนาพาเพลิน
เป็นกับเป็นแก้มในมื้ออาหารมื้อนี้เนาะจ้ะทุกคน
แต่ภายใต้การพูดคุยหรือสนทนาในครั้งนี้
การ เรื่องนั้นเราจะไม่ไปเบียดเบียนใครเนาะจ้ะทุกคน
พูดคุยเว้านัวหัวม่วน
อยู่ในพื้นที่ของตัวเองพูดในส่วนของตัวเองที่พูดได้
บ่แม่นว่าอยากด่าหรืออยากเว้าให้ไผ ก็สิไปโพสต์ไปประจานไปคอมเมนต์ให้คนอื่นในทางที่บ่ดี
ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ออกสื่อ
แบบนั้นน่ะ มันจะทำให้การพูดของเราเสียเงินบ่ได้ได้เงินคือฉันกำลังเว้าอยู่ตอนนี้เด้อ ฝากไว้ให้คิดเนาะจ้ะทุกคนจ้า
ตอนก่อนฉันเจอคอมเมนต์แย่ๆ คอมเมนต์ในทัศนคติที่คิดลบ ฉันก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะมองข้ามบ่สนใจ แต่ทุกมื้อนี้สวนอย่างเดียวจ้ะทุกคนเอ้ยความอดทนเฮามันก็มีขีดจำกัด <laughs>
แลกกันไปเลยคนละหมัดคือสวงคักดีวะ
บ้ากินทะเลถังมื้อนี้คือมาจวดจาดฟาดบึ้มแซ่บคักแท้เนาะกินกับน้ำเก๊กฮวยยั่วๆมาจวดๆนำกันเด้อพี่น้อง
อาทิตย์หน้านี้ชุสันสิเดินทางกลับจังหวัดสกลนครนะคะไปงานบุญแข่งเรืออยู่บ้านฉันหญิง ผู้ใดอยู่อำเภออากาศอำนวยหรือว่าอำเภอใกล้เคียงนะคะเจอกันอยู่งานแข่งเรือกะทักทายขอถ่ายรูปนำกันได้เด้อค่ะสิพากันไปเที่ยวเป็นสิบปีแล้วหญิงตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่ได้เคยเมือเทศกาลนี้จักเทื่อขอว่ามันบ่ได้หยุดตรงเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะปีนี้งานแข่งเรือจัดขึ้นวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดกันยายนตรงกับศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีก็เลยลางานเพิ่มอีกมื้อสองมื้อกับไอ้ชัยเวก็เลยสิได้ไปจวดจาดฟาดบึ้มอยู่อากาศพุ่นละจ้า